ก็อยากดูตอนเธอเละบ้างอะปกติเห็นแต่เรียบร้อยเหมือนตุ๊กตา
พี่ไม้นี่ชอบแกล้งละไมทุกวันเลยนะคะ
ก็ถ้าไม่แกล้งอะก็ไม่มีข้ออ้างได้คุยกับเธอนะสิ
พี่ไม้ไม่ต้องแกล้งทุกวันก็ได้ค่ะ ละไมไม่หนีไปไหนหรอก
หืมแปลว่า อยากให้พี่อยู่ด้วยเหรอ
ละไมหมายถึงว่า
โปรเจกต์แสลงเลย
ถ้าพี่อยากเข้ามาคุย พี่แค่เข้ามาคุยดีๆ ไม่ต้องทำให้ละไมหัวใจเต้นแรงก็ได้ค่ะ
แล้วมันเต้นแรงจริงเหรอ
พี่ไมค์อย่าเข้ามาใกล้สิคะ
ทำไมอ่ะหรือว่า กลัวฉันได้ยินเสียงหัวใจเธอ
ถ้าพี่แกล้งอีกทีละไมจะจูบจริงๆแล้วนะ
เอาสิก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเวลาเธอจูบอ่ะหน้าเธอจะร้อนขนาดไหน
โปรเจกต์ดีอะสองคนเนี้ยโปรเจกต์ดีเราว่าเราว่าจริงๆเรื่องโปรเจกต์เราไม่มีปัญหาเลยใช่เราคิดว่าเราคิดว่า explore จากตรงนี้ดีกว่าเพื่อนๆว่าไงบ้างเวลาแสดงเสียงเป็นไงมีคอมเมนต์เขาแสดงดีอยู่แล้วอ๋อเขาแสดงดีอยู่แล้ว
อาจจะต้องไปจำบท
หนู พูดจากพี่ลูกจันทร์ด้วยซ้ำ
ชัดชัดทั้งคู่นะจริงๆแล้วอะชัดเลยใช่
ส่วนพี่นิต้ามี dynamic เวลาพูด หนูรู้สึกอย่างนั้น
เขาชัดเจนเนาะคู่นี้เขาเขา explore กัน